สบายดีเนาะฮานระวงเชนเนลเนาะเขาซื้อสอง,งันระวงเชนเนลา้ามอนี้เขาซีมารีวิวอันไม่มเ,มเป็นเปรรอยเนาะที่เราได้ซื้ออันอยู่เว็บโอลอไม่มเ,มเป็นเปรตรอยไม่มเ,มเป็นเปรตรอยนี่ก็เขาว่ากะเชียงมวนี่เนาะที่มารีวิวให้เบิรงเนาะเพิ่งได้ซอนันก,กะราคาดีอยู่ นสิบ่อุปกรกคว่าใส่ได้ปกติเนาะที่มารื่เบิ่งไม้าได้สั่งไม่มปรอยเป็นสีเหลืองเนาะสีเหลืองมันก็ครบยงนีได้เนาะอุปกรณ์ต่างๆกล่องสมกล่องไปมาสมได้สั่งกถืออยู แซนต์ปายโซมแซนต์แกชิงอดซามแซนมันสุดโคตรใส่ได้ดนะี่เนาะดองบดอง,องเป็นมากอะไลท์เตอรนะ์มันจะมีตัวนี้เนาะอ่ะอยบอกเลยเป็นคาใหม่เนาะกองคาใหม่คาใหม่คาใหม่นี่โต๊ะนะ น,นีตัวนี้แนวเกี่ยวหันกเกี่ยวหันมันตัวนี้โต,โตเนาะเกี่ยวหันกเกี่ยวดีจะนี้มันโตแบบนี้นีมีตัวจะเป็นคาน่าไม่เนาะแล้วตัวนี้กองตัวนี้เป็นเด็กมีโบ๊ ฟองกันนั่นๆเนาะกันลมกันเสียงเขาน่นเนาะลมออกจากปากนี่เด็ดตัวนี้แตวตัวนี้ก็จะมีเกลียวฮะให้มันแน่นเนาะจะบิดไปมาแตได้มันเป็นเป็นเป็นคืเล็กหลวดไปทางใดก็ได้มาซูมตซ้มใส่ตัวใส่ได้เบิร์มีฟองกันลมกันลมเสียงออกจากปากเขาเนาะ ล้วก็ตัวนี้เสียงหรือบรมนเนาะแผ่นพอมกล่องแผ่นพรมซึ่งจะมีผู้แจ็คอยู่นี่เนาะผู้แจ็คตัวซ้ายแต่ไม่หาตัวนี้แต่ก็ตัวนี้หาร์ม่ใส่คอมใส่โทรศัพท์กรได้เนาะเดี๋ยวสิจจะน้อยสิเอาายเสียไปบิ่งเนาะ มีเพิ่มอมนิีนปุ่มคุ่มกดใส่งานล้วก็มีสายสากต้องให้สายสากคับแป็นคอมตัวนล้วก็สุดท้ายกล้องไม้กล้องไม้เบิ้มเข่าบกเบิ้ม ตัวใหม่เอาเป็นสีทองเนาะมาสีเหลืองสีทองสีทองทองเดี๋ยวนี้เนาะไม่ m แปดอยเดี๋ยวนี้แล้มันจะมีตัวีบใหม่ตัวใหม,ม่เนาะตัวนีบนีบ่ตัวของไม่เองนีบคุณนรายการสดนนี้ ก็จะสูบใส่อันช้าใหม่ออนซีแล้วตัวนี้ฟอบได้เลยนี่ใหม่เบียนแปดลอยเนาะซีทองแล้วก็ตัวนี้ฟองกันลมคือกันเขาจะแทงม,มาให้แบบนี้แบบสูบเลยนีน่วก็เขาซิมีแท่งมาให้ซาวการ์ดเนาะแล้วก็ตนนัวนี้แบบ USB แล้วก็แบบ เสียบสายหูฟังตรงนี้เป็นซองนันสีแดงกับสีดํามันจะบอกตรงเนาะตัวสีแดงตัวนี้นี่จะเป็นแบบเสียบ,บไมโครโฟนไม้แล้วก็ตัวนี้ใสย่ยสายหูฟังอันนี้คือกันเนี่ยมีสองหูหูเสียบไม้แล้วก็หูเสียบหูฟังกับแถมตัวนี้ผมเสียแบบไม้ธรรมดาสุดท้ายแล้วก็รสาแจ็คเนาะ เด็กก็สิให้มันส้มส้มอันกับนกเต่าอยู่ดินกนี้น่นยนิดหนึ่งประมาณสองเม็ตรดั้งได้อยู่เป็นหัวแบบนี้หัวแบบเสียบใส่บอลแทนทอมของทีมนะปลายสายมันเป็นแบบนี้ตัวนี้เสียบใส่ คอมพิวเตอร์หรือใช้โทรศัพท์อะไรที่เป็นเชื่อใจเสพาะเจ้าของหุฟังดิฉันมารีวิวให้บึงจะหน่อยเนาะที่ลองใส่ในคอมเนาะนะนะใส่บึงกันเลยและดิฉันมาเขาการติดตั้งไม่เนาะอันนี้ค่าไม่เฮานี้ไปแล้ว,นะวเนาะมีเรียบร้อยแล้วมาประกอบบึงคือตัวนี้เนาะเด็ด มีเกี่ยวตัวนี้แล้วก็ลองหันเบิ้งหันเบื้งหันทางไหนบ้างหันใช่ให้มันแน่นกปอนเลยเนาะมันแน่นตรงีปั๊บมีเกลียว แต่เต่ขึ้นมาตัวนี้มีบนมีโตไม่เนาะ ซส์แจ็คของคุเดวให้ดูเลไซส์แจ็คที่เป็นหู้แบบนี้ใส่ใส่กลนให,นะห,หม่น้อะหู้เป็นนิสัย,ยใส่กลอหม่เลยกาศปลายซ้ายเสียบใส่แผนพรมนาะอ ทีไปลายไจะเป็นแบบนี้เจอสรตัวนี้ยตัวนี้เนาะเส็จนี้เนาะปลายเป็นแบบนี้เสร็จแแบบนี้โอเคได้แล้วแล้วก็อีกนึงหัวจะเป็นแบบนี้นบบนคือแบบเสียบอยู่ไม้เดีวเฮาสิเสียบบนแผนองตัวนี้นี่ แล้วอีกไปลายสายหนึ่งจะเป็นแบบผู้ฟังแบบนี้เสียบใส่ผู้โทรศัพท์ผู้ฟังเลยขอมกันเด้เนาะก็จะเสียบเช่นนี้หรืออัดเพลงส่วนา่ากเขาจะใส่นี้เนาะซาวการ์ดแบบ USB เนาะเสียบใส่บอนทีเป็นหูไใม่บนนี้เนาะเสียบไปเลย เป็นเมิสอีกหูหนึ่งจะเป็นเสียบสายหูฟังเนาะเสียบ,บนนี่เนาะเสียบนี่มีหูมีเสียบ,บนนเสร็จแล้วกระสิมลาลองเสียบใจปากโค้<ะ>งแผ็นทอบบน เสี้ยบนี่เนาะนี่นี่เน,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 นาะกระกดที่คืนที่ฝาแบบนี้แล้วตัวนี้ชีใสกระแดบไซใสกระแดบเนาะตัวนี้บนนี้จะเป็นแนวบังลมอยงเี้เวลาหองเพลงอัดเพลงเนาะ้าสิมาเขาเทดเสียงในอันนันเบิง้งในคอมเบิ้งเนาะ ตัวน,นี้ชิมาเข้าในโปรแกรมบันทึกเสียงเนาะโปรแกรมบันทึกเสียงจะค่อยจะใส่โปรแกรมตัวน,นี้เนาะลองเสียบเสียงบ้างใส่โปรแกรมตัวน,นี้อโนบิโอดิซันนี่เนาะ,ะตัวน,นี้ชิลองอันเป็นไมค์ของคอมพิวเตอร์เองเนาะมันเกิดในตัวคอมพิวเตอร์เอง ไม่คงคพิวเตอร์เองชิบบ่เปล่าอันใส่ไม่เอ็มแปลอยเนาะเป็นวอยูสบีื่นกีเนาะสิลองบันทึกด้วยไม่คงคอมพเวอเองเอ่ะเอทงลองไปเลยนาะจะลองบันึกบล็อก่อนนะฮัลโหลฮัลโหลอ่ะสิลองบันึกหนึ่งสองสาม สบายดีสบายดีตอนนี้เรากําลังบันทึกในตัวของคอมพิวเตอร์เองกําลังบันทึกในตัวไมโครคอมพิวเตอร์เองเนาะนะลองทมดีก่อนเนาะลองมาฟังกัน1 2 3สบายนนบบาบาด,ดีสบายดี 1> 1. ในตัวของคอมพิวเตอร์เองกับลักอักษรในตัวใหม่คอมพิวเตอร์เองเนาะแต่เป็นแล้ววันนี้เขามาเสียบใหม่เบียนเป็ดลอยเนาะเสียบตัวของใหม่เบียนเป็ดลอยเสียบเป็นชาวการพิมพ์พิวกี้เนาะสองแท็กสองนี่เนาะ ตัวน,น,นี้มันเป็นไมค์ของ B M แปดอยเด้อบัตรตัวเทินมันเป็นไมค์ของคองิ M เดร์อีสบายดีสบายดีอันนี้เป็นไมคของ B M แปดอยเด้อเป็นไมคของ B M แปดลอยเป็นไมค์ของ B M เปดมันสิแตกกันบนอนใดฟังไปบนเนาะ สบายดีสบายดีอันนี้เป็นไมโครเวฟเป็นรอยเด้อเป็นไมของเวฟเป็นรอยเนี่ยนี่เสียงมันจะเก็บในตัวของมันเองเนาะเป็นเสียงเก็บในตัวของไมโครเวเป็นรอยเองแท็กตัวนี้จะเป็นไมของคอมพิวเตอร์กับเทกตัวนี้ของไมโครเวฟเป็นรอยเนาะตัวใะแสงงานกระคักอยู่เนาะมันจะแตกกันดูนี่มันจะเป็นคืนเสียงที่แตก เป็นนี่เนาะเป็นคืนเชียงติดแดดเนี่ยก็ไม่พอมีเป็นรถหนึ่ก็จะเก็บค่าเชียงได้ดีเนาะลองฟังอีกหอบเนาะลองเนี้ยกำลังแรงของเนินโซซามกำลังแรงสบายที่ไม่ของคอมพิวเตอร์เองวันนี้เขากำลังมาคืนในตัวของคอมพิวเตอร์เองกำลังมาคในตัวไม่ของคอมพิวเตอร์เองเนาะ ตไมโครมีมเป็นรอยนี่สบายดีสบายดีอันนี้เป็นไมโครมีมเป็นรอยเด้อเป็นไมโครมีมเป็นรอย,ยไมโครมีมเป็นรอยอ <c oughs> นะก็ <c oughs> ได้สนิทแล้วนเนาะอ้าวเป็นจังได้เนาะอันที่ลองไม่ไปแล้วนั่นเนาะมือชิ้นเป็นจังได้เนาะนก็ลองทดสอบเบิรงเนาะสำหรับมือไม้ รับมือใหม่ที่ซื้อมาใหม่แล้วก็ลองทดสอบเบิ่งเนาะใส่ใหม่ตัวน,นี้เนาะใหม่เบียนเป็นรอยตัวน,นี้ก็ลองเบิ่งเนะาะจะเป็นจังจได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s u ซับสไคร์นเนเดอ้อกดติดตามในไลน์นนเด้อส่องห้าก,ก็บเปิดใหม่เนาะกำลังใจให้ส่องงัดระวงแซน,แนเนลเนาะ,อะขอบใจเดอ้อ